WishVee Podcast
ฮัลโหล สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WishVee Podcast ครับผม สร้างทุกๆวันให้เป็นวันที่มีความหมายครับ วันนี้คุณอยู่กับเบนซ์อานันท์คนเดิมนะครับ ก็ วันนี้เราอยู่กันที่ EP ที่ 63 ครับ ก็ EP ที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ มีแขกรับเชิญเป็น เจ้าของร้านเสื้อผ้านะครับ ก็พี่เจลโปรโมทให้อีกครั้งนะครับเจลลี่เดซซิ่งนะครับ ก็ ขอบคุณพี่เจลที่ให้เกียรติมาร่วมออกรายการเรานะครับ ก็ ใครอยากได้อาชีพอะไรสามารถที่จะ คอมเมนต์ในลิงก์ YouTube นะครับ ใน WishVee Podcast ได้หรือว่าใน Inbox Page WishVee Podcast ทักเข้ามาได้เลย แล้วก็ ผมก็จะพยายามหาอาชีพที่พวกคุณเนี่ยน่าสนใจเนี่ย เอามาเล่าให้ทุกคนฟัง แล้วก็ถ้ามีคำถามที่อยากฝากก็สามารถฝากมาได้นะ ไม่ต้องเกรงใจ ผมก็ พยายามที่จะ หาอาชีพนู้นอาชีพนี้มาเล่าในรายการ เพราะว่าอยากให้คนที่ เขาอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆมาเล่าว่ามันมีอีกหลายๆมุมนะ ที่ พวกคุณมองจากมุมนอกแล้วมันไม่ได้เห็นนะว่าแบบ เรา จะมีปัญหาอะไรอยู่ แล้วโอกาสมันมาจากตรงไหน แล้วจุดที่เขาเปลี่ยนไปเป็นไง วิธีคิดของเขาเป็นไงเนาะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็ EP ที่แล้วนะครับ ใครยังไม่ฟังก็สามารถกลับไปย้อนฟังได้นะครับ กับเรื่องของธุรกิจออนไลน์ทำร้านเสื้อผ้าอะไรเงี้ย ก็เป็นธุรกิจพื้นฐานที่หลายๆคนก็ ผ่านหูผ่านตาแล้วก็ <laughs> ทุกคนต้องเคยผ่าน การอยากทำเป็นธุรกิจนี้ไม่รวมกระทั่งผมอะไรเงี้ย ใช่ ก็ วันนี้ครับก็ไหนๆก็ทำมา60กว่าตอนแล้วก็เลยอยากจะมา คุยกันเรื่องวิธีคิดอีกวิธีคิดหนึ่งของผมหลังที่ผมแชร์เรื่องของแนวคิด proactive ไปอะไรไงก็มีคนสนใจแล้วก็สอบถามเข้ามาระดับหนึ่ง วันนี้จะมาแชร์ปรัชญาเรื่องของ การตรงต่อเวลา การตรงต่อเวลานะครับไม่ใช่เรื่องของการจัดการเวลา time management time management เดี๋ยวขอเก็บเอาไว้ก่อน วันนี้อยากพูดเรื่องวิธีคิดการที่เราเป็นคนตรงต่อเวลาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มัน make sense โคตรโคตรเลยนะเว้ยเรื่องของเวลาคือ เวลา มันเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาได้ใครก็รู้พวกคุณก็รู้ผมก็รู้กฎข้อนี้เป็นกฎที่ยัง ตายตัวอยู่จนถึงทุกวันนี้แม้ว่าโลกจะสร้างมากี่ปีแล้วทุกคนก็ยัง ย้อนเวลามากไม่ได้ในเชิงของหลักเหตุผลจริงๆอะไรเงี้ยครับ ก็เลย อยากจะมาแชร์แนวคิดเรื่องของการรักษาเวลากันคือ หลายๆคนในกลุ่มผมก็จะมีทั้งคนที่ พวกที่รักษาเวลาและก็พวกที่ไม่รักษาเวลา ซึ่ง หลายๆคนน่ะในกลุ่มหลายๆคนน่ะเพื่อนผมบางคนหรือคนรู้จักผมบางคนคือใครไม่ตรงเวลาตัดออกจากการเป็นเพื่อนเลยนะ หรือบางคนก็ไม่เป็นไรอารมณ์มารวยผมเนี่ยจะอยู่ตรงกลางคือ ไม่ได้ซีเรียสมาก เรื่องของการที่เพื่อนเราจะไม่รักษาเวลาหรือรักษาเวลาผมก็ไม่ค่อยชอบมากแต่ว่าก็คือรับว่าก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรกันแต่ก็ไม่ได้พอใจนะวันนี้ผมก็จะมาแชร์แนวคิดส่วนตัวผมว่า สำหรับผมการตรงเวลาหรือการรักษาเวลาเนี่ยมันเป็นยังไง ผมจะมี สมการของผมอย่างนี้ การตรงเวลาเนี่ยหนึ่งเลยมันเท่ากับการให้เกียรติตัวเอง เพราะว่าการที่คุณเนี่ยตรงเวลาเนี่ยมันแปลว่าคุณเนี่ยนะให้เกียรติการวางแผนของคุณในการนัด เราเคารพในเวลาของเรา คือหมายถึงว่ามันเหมือนว่าเราแบบบอกว่าวันนี้ตอน 11 โมงเราจะไปเจอนี่แล้วเราให้เกียรติเราตัวเองวางแผน 11 โมงไปเจอนัดเจอคน ก็ไปเจอไป มันแปลว่าเราเนี่ยนะเคารพ ในเวลาของเราคือมันเป็นการ เขาเรียกว่าการฟูมฟักนิสัยที่ดี คือมันเหมือนฟูมฟักว่าเราเนี่ยเป็นคนให้เกียรติเวลาตัวเอง มันฟูมฟักนิสัยดีๆว่า เราเป็นคนที่ วางแผนคาดการณ์แล้วเราสามารถที่จะไปตามสเต็ปได้มันก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยฉันภูมิใจในตัวเองว่ะอะไรเงี้ยอารมณ์แบบมันเป็นความภาคภูมิใจเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะ ไปเรื่อยๆฟูมฟักเป็นนิสัยว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่ วางแผนอะไรแล้วสามารถทำตามแผนนั้นได้ทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองกลายเป็น self-esteem ว่าเอ้ย ฉันก็ไม่แย่นี่หว่าอะไรเงี้ยนะ นี่แค่เรื่องการรักษาเวลาเล็กๆน้อยๆนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะทุกคนว่าคนที่ ตรงเวลามาตรงเวลาก็มักจะมาตรงเวลาอยู่เสมอส่วนคนที่มาแล้ว ไม่ตรงเวลา late เขาก็มักจะมาไม่ตรงเวลา late เสมอไม่ว่าเขาจะมีข้ออ้างอะไรต่างๆคนที่ไม่มีข้ออ้างก็มักจะไม่มีข้ออ้าง จริงๆวิธีนี้มันแก้ได้โดยการ มันสังเกตดีๆมันแก้ได้จริงๆคือ คนที่ไม่ตรงเวลาและมีข้ออ้างส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ ไม่ได้วางแผนล่วงหน้าก่อนว่าเรื่องนี้มัน จะเป็นยังไงคือมันเหมือนประมาณว่ามองมันจะเป็นยังไงแล้วก็แบบรู้ว่าจะนัดนี้แต่ก็ยังเหมือนแบบไปรับกิจกรรมหรือนัดที่มันมากเกินไปจนทำให้ตัวเองเนี่ยมาไม่ตรงเวลาหรือว่า บางคนผมเคยอ่านงานวิจัยหนึ่งตลกไงเขาบอกว่าคนที่มาสายมาเป็นคนมองโลกในแง่ดี คำถามคำตอบคือทำไมคำตอบคือเขาบอกว่าเพราะว่าคุณคิดว่ามาสายแค่ไหนคุณก็ ยังรอดอยู่อะไรเงี้ยมองโลกในเรื่องดีๆอะไรเงี้ยนะซึ่ง ก็เป็นนิสัยไม่ดีสำหรับผมก็เป็นนิสัยไม่ดีที่เราคิดว่ายังไงกูก็รอดเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมบอกว่าการตรงต่อเวลาเท่ากับการให้เกียรติตัวเอง ในทางแบบการที่คุณไม่ตรงต่อเวลามันก็คือการ ไม่ให้เกียรติผู้อื่นด้วยถ้าเกิดคุณมีการนัดกับคนอื่นเกิดขึ้น คุณเคยได้ยินสำนวนนี้ไหมครับว่า เป็นสำนวนคลาสสิกที่คนวัยพ่อค้าแม่ค้าชอบเล่นในรุ่นของ Gen Y ก็คือเวลาเป็นเงินเป็นทอง เวลาเป็นเงินเป็นทองในเชิงเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่า เราทำอะไรทุกอย่างก็คือหาเงินหาทองใช่ไหมแปลว่าทุกๆครั้งที่เราเสียเวลาไปแปลว่าเราเสียค่าเสียโอกาสของเราไป opportunity cost เนี่ยค่าเสียโอกาสของคุณไปเนี่ยลองไปศึกษาเรื่องค่าเสียโอกาสดู ซึ่งถ้าเกิดคุณเสียเวลาไป20นาทีครึ่งชั่วโมงกับการที่คุณมานัดคนไม่ตรงเวลาแปลว่าคุณกำลังโดน เอาเปรียบในการทำงานในชีวิตคุณอยู่ซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ให้เกียรติตัวเองมาก ก็มีแนวโน้มที่คุณจะไม่ค่อยพอใจอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง คนที่ตรงเวลาเนี่ยนะมักจะมีนิสัยให้เกียรติคนอื่นแล้วก็ขี้เกรงใจเท่าที่ผมแบบจากประสบการณ์ผมมานะเพราะว่าเขามักจะ รู้สึกว่าเขาเนี่ยนะเวลาของคนอื่นมันมีคุณค่า เขาก็จะพยายามจะมาให้มันตรงเวลาเพื่อที่จะ ไม่ให้มันเดือดร้อนคนอื่นอะไรเงี้ยครับซึ่ง ผมคิดว่า หลายๆคนอาจจะไม่ได้มองมุมนี้มากสำหรับคนที่ไม่ได้ตรงเวลามองว่าไม่เป็นไรแบบก็อะไรเงี้ยแต่ลองฟังตอนนี้ดูแล้วลองคิดใหม่มากขึ้นอะไรผมคิดว่ามันจะทำให้ อะไรอะไรดีขึ้นนะครับ เขาบอกว่าเหมือนแบบ มันเหมือนเขามีเคยบอกว่าสมมติว่าคุณนัดประชุม10คนแล้วมีคนหนึ่งมาสาย5นาที แปลว่า เวลาในองค์กรเนี่ยจะเสียไปทั้งหมด50นาที ซึ่งมันแค่5นาทีในความรู้สึกคุณแต่เหมือนคุณกำลังเสียทรัพยากรการทำงานในเวลานั้นอ่ะ50นาทีขององค์กรคุณ ซึ่งในการทำงานเชิงทำงานเนี่ยมันทุกคนรู้อยู่แล้วแหละในเชิงเหตุผลว่าการทำงานการรักษาเวลาสำคัญแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาพูดในเรื่องของการ ฝึกนิสัยตัวเองให้กลายเป็นคนแบบ ตรงเวลาอยู่เสมอดีกว่ามันจะทำให้เราเนี่ยนะมัน เป็นคนให้เกียรติตัวเองแล้วก็ภาคภูมิใจในการรักษาตัวเองมากขึ้นส่วนคนที่ไม่ตรงเวลาเนี่ยก็ มองโลกในแง่ดีก็จริงแต่สำหรับผมมันก็เป็นการกระทำที่ค่อนข้างจะเห็นแก่ ความแบบสบายของตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ คือเอาจริงๆนะการสร้างนิสัยรักษาเวลาเนี่ย มันมีผลมาจากคนรอบตัวคุณด้วยนะ เช่นถ้าเกิดเรา คนรอบตัวของเราทั้งหมดเนี่ยเป็นคนรักษาเวลาหมดเลยแล้วเราก็เกรงใจคนรอบตัวเราด้วยนะต้องเป็นคนเกรงใจ คนรอบตัวเราก็ รักษาเวลาหมดมันก็จะทำให้คุณเนี่ยสร้างสังคมที่คุณรักษาเวลาขึ้นมาได้แต่ถ้าคนรอบตัวคุณไม่รักษาเวลาหมดมันก็จะเป็นแบบนั้น ผม มีเรื่องเล่าหนึ่งสมัยเรียนมหาลัยคือตอนแรกเนี่ยนะคือในกลุ่มของผมเนี่ยนะครับ จะมีเพื่อนอยู่ใช่ไหมแล้วเขาก็ เป็นคนผมเนี่ยมาเป็นคนรักษาเวลาก่อนตอนแรกทีนี้เนี่ย มันก็จะมีคนที่ไม่รักษาเวลามา2คนซึ่งมันจะมีวิธีการปฏิบัติ2แบบในการที่คุณจะ reaction กลับไปแบบแรกคุณโมโหมากเลย คุณโมโหมากเลยเฮ้ยทำไมมาไม่รักษาเวลานู่นนี่นั่น มันก็จะเกิดกลายเป็นกฎข้อทำนาขึ้นมาว่า โอเคการมาสายที่นี่เป็นเรื่องร้ายแรงแบบที่2คุณไม่อยากจะไปอะไรกับเพื่อนมากก็ช่างแม่งอะไรเงี้ยช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร ซึ่งผมอ่ะดันไปเลือกแบบที่2เพราะผมก็ไม่อยากจะอะไรก็ในการทำงานกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ย ปล่อย มันกลายเป็นว่าเราไม่ว่าอะไรมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยกูทำผิดแต่กูไม่ผิดนะพอเราไม่บอกเพื่อนคิดว่าไม่ผิดปั๊บกลายเป็น culture ว่าเฮ้ยมาสายอะไรเฮ้ยเมื่อมึงมาก่อนนู่นนี่นั่นไปมากลายเป็นว่าการมาสายในกลุ่มผมเป็นสิ่งที่ไม่ผิด เนี่ยซึ่งมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าวัฒนธรรมนี้เกิดขึ้นแล้วมันก็เลยทำให้เราแบบ กลายเป็นว่า ถ้าเรามาก่อนเราก็ไปรอมัน2ชั่วโมงกลายเป็นเราเอ้ยงั้นไม่ไปก่อนดีกว่าไปทำไมไปก็ต้องไปนั่งเราเสียเวลาทำอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยไปก็กลายเป็นว่านัด 8 โมงมา 10 โมงกันหมด เนี่ยคุณลองสังเกตดิ มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณไม่ยอมที่จะไม่ปล่อยให้เรื่องมันเกิดขึ้นต่อไปแล้วคุณไม่ยอมแก้มัน มันก็หล่อหลอมกันมากลับมากลายเป็นผมเนี่ยเป็นคนรักไม่รักษาเวลาซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันทำให้ผมแบบ พอมาทำงานในเชิงของการทำธุรกิจเนี่ยมันทำให้เราแบบ เฮ้ย มีปัญหาเยอะมากเพราะเราไม่ชินมันทำให้เราผมต้องปรับตัวใหม่ปรับวิธีคิดใหม่แล้วก็หาสาเหตุมันก็คือเรื่องที่ผมเล่านี้ไปว่าเนี่ยสังคมรอบตัวเราไม่รักษาเวลาเราก็รู้สึกว่าการรักษาเวลาก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะแต่พอในเชิงการทำงานจริงการรักษาเวลาเป็นสิ่งที่ โคตรมีคุณค่าแล้วว่าเป็นการ ให้เกียรติมากใช่น่าจะประมาณนั้นนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองปรับวิธีคิดดูนะครับอีกดีเทลหนึ่งที่เบนซ์อยากจะมาแชร์ให้คุณฟังคือเรื่องของการ นัดคนแล้วมาเนี่ยหลายคนบอกว่าการรักษาเวลาคือไงอันนี้เป็นแนวคิดของผมนะครับซึ่ง ไม่ได้บังคับว่าจะต้องคิดตามหรือโน้มน้าวอะไรแค่เล่าให้ฟังคือผมเนี่ยจะคิดว่า ถ้าคุณรักคนตอนบ่ายสามแล้วคุณมาก่อนเวลาคุณไปตั้งแต่บ่ายสองมาก่อนเวลานานเกินไป คนที่เข้ามาบ่ายสามเขาจะรู้สึกไม่ดีแบบเฮ้ยเป็นไงมานานนะอ๋อมาตั้งแต่บ่ายสองละเฮ้ยมารอเป็นชั่วโมงเลยวะโอ้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้โหมารอนานแล้วลึกๆก็แบบ แม่งแบบรู้สึกผิดอีกกลายเป็นแล้วสมมติว่าวันดีคืนดีคุณนัดคนบ่ายสามแล้วคุณมาบ่ายสองแล้วเขาดันมาสาย5 ทีมันก็กลายเป็น1 ชั่วโมง5 ทีคุณก็เหมือนนั่งรอโอ้โหชั่วโมงนึงบ่ายสามถึง5 ทีเนี่ยมันก็จะทำให้มีปัญหาซึ่งแปลว่าการมาก่อนเวลาสำหรับผมก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีมากซึ่งคำแนะนำของผมคือเท่าที่ผมประสบการณ์มาคือ มาก่อนสัก15 นาที หรือมาตรงเวลาเลยจะเป็นการให้เกียรติคนที่เรานัดที่สุดด้วยว่าบางทีเขาจะได้รู้สึกไม่ดีนะอันนี้คือเราคิดลึกไปถึงขั้นคิดถึงความรู้สึกอีกฝ่ายด้วยว่าถ้าอีกฝ่ายเขา มา สาย5นาที10นาทีอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็พยายามหลีกเลี่ยงดีกว่าอะไรเงี้ยครับ ถ้าเรามาก่อนนานๆอีกฝ่ายก็จะรู้สึกแย่เพราะนั้นเนี่ยวิธีการนัดที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คือการมาก่อน15นาที10นาทีซึ่งมันก็รับได้ในจุดนั้นอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง แน่นอนว่าการมาสายก็เป็นการไม่ดีเลยเพราะนั้นเนี่ย พยายามมาให้ตรงเวลาแล้วก็พยายามให้เกียรติพยายามใช้แบบผม mindset เนี่ยผมว่า work เว้ยคือแบบ มันเหมือนแบบ แบบให้เกียรติตัวเองนะเรารักษาเวลาแล้วก็ให้เกียรติคนอื่นด้วยเราไม่เอาเปรียบเขานะแบบเวลาของเขาบางคนอ่ะเวลาของเขาอ่ะมีคุณค่านะเขาแบบเอาไป เลี้ยงปากท้องคนนู้นคนนี้หรือว่าเอาไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยเราก็ให้เกียรติเวลาเขาแบบพยายามอย่ามาสายนะครับมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในสังคมนะผมมองว่าถ้าเกิดมันแก้พวกนี้ได้มันจะทำให้สังคมเนี่ยมันกลไกขับเคลื่อนไปนะครับก็ ฝากไว้แล้วกันนะครับเรื่องนี้เรื่องของการตรงต่อเวลาวิธีคิดแบบผมนะครับการตรงต่อเวลาเท่ากับการให้เกียรติตัวเองและให้เกียรติผู้อื่นเนาะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ไม่ได้บังคับไม่ได้อะไรส่วนใครที่ฟังแล้วก็ เฉยๆกูก็ไม่อยากมาซีเรียสอะไรก็ไม่เป็นไรครับก็คือเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับก็สไตล์เราก็ไม่ได้บังคับอยู่แล้วลองฟังดูแล้วถ้าเกิดมันมีประโยชน์คุณก็เอาไปปรับใช้ผมก็จะยินดีมากครับส่วนใครคิดว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรก็โอเคก็ขอไปด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามฟัง WishVee Podcast กันมานะครับผมหวังว่าเรื่องนี้จะช่วยสร้างวันของคุณครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย